สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำสร้อยข้อมือสวยๆ เป็นสีขาวดำค่ะ สีคลาสสิกเลยนะคะ ใช้เม็ดขนาด 4 มิลค่ะ ส่วนเม็ดใสๆเป็นลูกปัด 2 มิลค่ะ เราทำเป็นดอกไม้สีแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มสีเขียวเข้ามาค่ะ มันเป็นลายเดียวกันนะคะ เราจะตกแต่งเป็นสีอะไรก็ได้ ทำยังไงก็ได้นะคะ งานลูกปัดถ้าเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะดูลายออก แล้วก็สามารถตกแต่งตามสีสันที่เราชอบเลยค่ะ สองเส้นนี้คือวิธีทำเหมือนกันนะคะ เป็นลายเดียวกัน แต่พอเราใช้สีเข้ามามันก็จะทำให้เหมือนได้ลายใหม่นะคะ แต่จริงๆวิธีทำคือเหมือนกันค่ะ เป็นคริสตัลของชวาค่ะ 4 มิล ขาวดำนะคะ ลูกปัดญี่ปุ่น 2 มิลค่ะหาซื้อได้ที่ตลาดสำเพ็งมีขายนะคะ
อันนี้
ตามร้านขายลูกปัดค่ะ อะไหล่สร้อยข้อมือ แล้วก็ตัว stopper นะคะ เริ่มต้นค่ะ ใส่ใหญ่เล็กแบบนี้นะคะ มันจะมีใหญ่ 3 เม็ด เล็ก 3 เม็ดนะคะ แล้วก็สวนเม็ดเล็กลงมาค่ะ แบบนี้นะ ให้เอ็นอยู่ในเม็ดเล็กนะคะ ต่อไปขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดค่ะ ใส่กี่เม็ดใส่ไซส์อะไร เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ แล้วก็สวนเม็ดเล็กลงมานะคะ ขวา 1 ซ้ายใหญ่เล็ก ใหญ่แล้วก็เล็กสวนเม็ดเล็กลงมาค่ะ เราแค่ทำให้ตรงตามวิดีโอนะคะ ใส่เม็ดให้ตรง วิดีโอใส่ขวากี่เม็ดซ้ายกี่เม็ด ใส่สีอะไรไซส์อะไร เราแค่ใส่ให้ตรงตามวิดีโอแค่นั้นเองค่ะ งานลูกปัดไม่ยากนะคะ สังเกตเห็นว่าเราจะใส่สีสลับขึ้นมานะคะ ดำขาวดำขาวสลับมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สลับสีขาวดำขึ้นมาค่ะ เราอย่าลืมวัดข้อมือเราก่อนนะคะ เมื่อได้ขนาดความยาวที่ต้องการแล้ว เราจะเลี้ยวแถวลงมาแถวที่2นะคะ วิธีเลี้ยวแถวลงมาขวาใส่ใหญ่เล็กใหญ่ ซ้ายใส่ใหญ่เล็กสวนเม็ดเล็กนะคะ สร้อยข้อมือลายนี้เราจะทำ2แถวค่ะ เอ็นก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ อยู่ในเม็ดเล็กค่ะ แล้วก็ขวาใหญ่เล็กใหญ่ ซ้ายใหญ่เล็กสวนเม็ดเล็กลงมาค่ะ หันกลับมาค่ะ เราจะลงไปแถวที่2นะคะ เส้นทางซ้ายใส่เม็ด ทางขวาใส่เม็ด ใส่กี่เม็ดใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ เป็นสีขาวนะตรงนี้ เราจะทำขาวดำสลับไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปฝั่งซ้ายใส่เม็ดใหญ่1เม็ดค่ะ แล้วก็ใช้เส้นฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นขึ้นไปตรงเม็ดวงกลมสีแดงนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆตรงนี้ค่ะ จากนั้นขวาใหญ่ซ้ายใหญ่เล็กสวนเม็ดเล็กลงมาค่ะ เราทำดอกสีดำอยู่นะคะ ต่อไปเป็นสีขาวค่ะ ขวาใส่กี่เม็ด ซ้ายใส่กี่เม็ด ใส่ให้ตรงตามวิดีโอแล้วก็สวนลงมาค่ะ เราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ ฝั่งซ้ายใส่1เม็ด แล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปค่ะ เม็ดเล็กๆตรงวงกลมสีแดงนี้นะคะ ก็คือเราจะร้อยแถว2ให้เชื่อมติดกับแถวที่1นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จะทำสีขาวนะคะ เราจะทำดำขาวดำขาวสลับขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยค่ะ ดอกสีดำมาค่ะ เส้นฝั่งซ้ายมีใส่ดำ1เม็ด แล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดเล็กทุกครั้งนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนสุดแถวค่ะ พอถึงตรงนี้เราก็ใส่เม็ดแล้วก็สวนลงมา ใช้เส้นทางซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีดำเม็ดนี้นะคะ ต่อไปขวา3ซ้าย3ขนาด2มิลนะคะ ใส่ลงมาแบบนี้ อันนี้คือ stopper ค่ะ ร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นค่ะ ตัว stopper คือใส่เพื่อให้ล็อกเอ็นนะคะ ตามด้วยตะขอสร้อยข้อมือนะคะ อันนี้เป็นตะขอกระดุมค่ะ จากนั้นให้เราร้อยย้อนไปที่ ตัว stopper นะคะ ร้อยย้อนลงไปทั้ง2เส้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้คีมแบบไม่มีฟันค่ะ บีบตัว stopper ให้แน่นนะคะ มันก็จะล็อกเอ็นไว้ไม่ให้หลุดนะคะ เราจะมัดซะหน่อยก็ได้นะคะ หรือไม่มัดก็ได้นะคะ ตรงนี้ ให้เราร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นค่ะ พอเรามัดแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างเราใส่ตัว stopper ไว้แล้วนะคะ ต่อไปทำอีกข้างเหมือนกันค่ะ ดึงเอ็นมา1เส้นนะคะ ไม่ต้องยาวนะ แล้วก็ร้อยไปที่2เม็ดสีดำตรงนี้นะคะ เราจะร้อยเพื่อใส่ตะขอค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่นะคะ เรามาใส่ตะขอทีหลังค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาซ้ายใส่ข้างละ3เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ตัว stopper ลงมา ใส่ตะขอข้อมือลงมานะคะ จากนั้นให้ใช้ปลายเอ็นทั้งสองเส้นร้อยย้อนไปที่ตัว stopper ค่ะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะ เราจะมัดก็ได้ไม่มัดก็ได้ ถ้าอยากจะให้แน่นๆก็มัดซะหน่อยนะคะ ร้อยซิกแซกไปมานะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ ได้แล้วค่ะ จะออกมาเป็นสร้อยข้อมือขาวดำแบบนี้ค่ะ หรือเราจะตกแต่งเป็นสีแดง สีฟ้าชมพูอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เวลาทำสร้อยข้อมือเราจะเผื่อพื้นที่ตรงตะขอด้วยนะคะ เราทำให้พอดีกับข้อมือเรานะคะ เวลาทำเราก็เผื่อความยาวตรงใส่ตะขอด้วยค่ะ งานลูกปัดถ้าเราใส่หลวมจะไม่ค่อยสวยค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไร ทักแชทเข้า Facebook ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ